ด่านนอกนะคะอำเภอด่านขุนทด จังหวัดนครราชสีมานะคะ นี่นะคะจะเป็นที่ดินสำหรับปลูกบ้านนะคะ ปลูกบ้านทำบ้านสวนการเกษตรนะคะ แล้วก็จะบอกว่ามีน้ำมีไฟฟ้าเข้าถึงแล้วนะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะจะมีให้เลือกทั้งหมดเลยดีกว่าเป็นโครงการหนึ่งของทางผู้ขายนะคะ ก็คือมีให้เลือกทั้งหมด เจ็ด แปลงด้วยกันนะคะ เนื้อที่เริ่มต้นจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ ตารางวานะคะ แล้วก็สูงสุดจะเป็น สองร้อยสี่สิบ ตารางวานะคะ หนึ่งโฉนดค่ะ ทั้งหมดตรงนี้จะมี เจ็ด แปลงให้เลือกนะคะ ลักษณะที่ดินเดี๋ยวแหม่มถ่ายให้ดูนะคะ ตอนนี้จะเป็นเวลาประมาณ หกโมงกว่าแล้วนะคะ น่าจะประมาณหกโมงนะคะ แหม่มคาดเดานะแหม่มไม่ได้ดูเวลา อันนี้ถ้าถ้าเดาผิดต้องขออภัยด้วยนะคะ หากลูกค้าทุกท่านเนี่ย รอคลิป รอคลิปของเราไม่ ด่านขุนทดไม่ไหวนะคะ ก็ชมทางไลฟ์ของเราไปก่อนนะคะ เพราะว่า บางครั้งเนี่ยแบบต้องบอกก่อนนะคะว่า เราขายที่ดินเยอะมากๆเลยนะคะ บางครั้งแบบตัดต่อไม่ทันนะคะ ก็นำเสนอ หลายๆแปลงไม่ไม่ทันนะคะ ฉะนั้นเดี๋ยวแนะนำเป็นไลฟ์ก่อนเลยดีกว่านะคะ เพื่อให้ลูกค้าทุกท่านเนี่ยได้มีโอกาสนะคะ เลือกแปลงที่ถูกใจก่อนค่ะ ตรงนี้นะคะ ลักษณะที่ดินที่เห็นเนี่ยก็จะเป็นสี่เหลี่ยม ตามแนวนะคะ ตรงนั้นจะเป็นต้นยูคาลิปตัส ต้นยูคาลิปตัสนะคะ ก็ยาวมาเลยนะคะ ยาวมาจนถึงตรงนี้นะคะ ยาวมาถึงตรงนี้นะคะ ที่ดินตรงนี้จะเป็นที่ดินแบ่งขายนะคะแบบทบทวนอีกครั้งหนึ่งจะเป็นที่ดินแบ่งขายนะคะ มีทั้งหมดให้เลือกเจ็ดแปลงด้วยกัน ตำแหน่งที่ดินนะคะ เขาเรียกว่าบ้านหัวบ่อ อาจจะเป็นหัวบ่อเชื่อมต่อกับละเลิงพิมานนะคะ แล้วตรงนั้นนะคะห่างจากที่ดินของเราตรงนี้ห่างแค่ร้อยเมตร ก็จะเป็น ที่เขาแบบโอ้ที่เขาเยอะมากเลยนะคะ แล้วก็เขาก็ปลูกข้าวนะคะ ปลูกข้าวปลูกต้นไม้เลี้ยงสัตว์เลี้ยงวัวเลี้ยงควายนะคะ มีสระน้ำขนาดใหญ่มากก็คือเพื่อนบ้านเราก็จะอยู่ตรงนี้นะคะแบบแอบบอกนิดนึงว่าเมื่อสักครู่เนี่ยแบบก็ไปดูเขาจับปลาด้วยนะคะ ก็เลย <laughs> ก็เลยไลฟ์มืดนิดนึงนะคะ มัวแต่ไปดูเขาจับปลามานะคะ อยู่แปลงข้างๆนะคะ ตรงนี้ก็นี่ค่ะ ตรงล็อกนี้นะคะ ฝั่งซ้ายมือเนี่ยจะเป็นแปลงที่เจ็ด แปลงที่เจ็ดจะมีเนื้อที่อยู่ สองร้อยสี่สิบ ตารางวานะคะ ขายไม่แพงนะคะ ราคานี้ทุกท่านจับต้องได้มากๆเลย แล้วก็หากลูกค้าทุกท่านเนี่ยสนใจแบบทำเลสวยๆ ที่ดินแบบปลูกบ้านนะคะ ราคาถูก อยู่ใกล้ตัว เอ่ออยู่ใกล้ตัวอำเภอเนาะไม่ไกลนะคะ ก็อยู่ที่ด่านเอ่อด่านนอกเนี่ยค่ะอำเภอด่านขุนทดแล้วก็แบบมา ก็ใช้เวลาจากโนนไทยแบบอยู่กำปังเนาะใช้เวลาประมาณ สามสิบเก้า นาที มาถึงที่ดินตรงนี้นะคะ เพราะว่าแบบอยู่โนนไทยแล้วก็แปลงนี้จะอยู่ด่านขุนทด อ่าเดี๋ยวถ่ายให้ดู ตรงนั้นนิดนึง อันนี้จะเป็นแบบณปัจจุบันเนี้ยทุกท่านอาจจะแบบนึกภาพยังไม่ออกนะว่าเอ๊ะที่ดินแบ่งล็อกยังไง เดี๋ยวทางผู้ขายนะคะ จะมาทำแนวเขตของแต่ละแปลงให้นะคะ เพราะว่าอันนี้เราจะต้องบอกนิดนึงว่าโฉนดเพิ่งได้มาเลยนะคะ เป็นแบบแบ่งโฉนดเรียบร้อยแล้ว คือเหมาะเหมาะสำหรับลูกค้าที่ต้องการเป็นเจ้าของได้เลยอะค่ะ ก็คือสามารถโอนซื้อขายกรรมสิทธิ์ได้เลย ตอนนี้อาจจะมืดนิดนึงนะคะ ทุกท่าน ตอนนี้ก็เป็นเวลาน่าน่าจะค่ำแล้วนะคะแหม่มก็อยู่ที่ที่ดินตำบลด่านนอกอำเภอด่านขุนทด อ่ะเดี๋ยวแหม่มให้ดูก่อนว่า ทุกท่านเห็นรถไหมเอ่ย ตรงนั้นน่ะรถสีขาว อันนั้นน่ะเป็นรถของแหม่มเองนะคะ เนี่ยค่ะรถสีขาวทางก็จะอยู่ตรงนี้ อ่ะอันนั้นก็เป็นทางสาธารณะที่เชื่อมต่อจากถนนใหญ่เข้ามานิดเดียว นิดเดียวจริง ๆนะคะ แล้วก็ทางสาธารณะอยู่ตรงนั้นตรงมาเรื่อยๆนะคะ ตรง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  ตรงฝั่งขวามือเนี่ยที่คุณนัทยืนอยู่อันนี้ไม่ใช่ที่ดินที่เราขายนะ เป็นแปลงของคนอื่นนะคะ เราก็ต้องตรงมาจนถึงนี้ตรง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 มาปุ๊บ เลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายก็จะเจอที่ดินตรงนี้ มีลักษณะเป็นรูปแปลงสี่เหลี่ยม รูปแปลงสี่เหลี่ยมนะคะ อ่าเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะแหม่มดูอันนี้ก่อน เดี๋ยวแหม่มดูไอ้ตรงนี้นิดนึงนะคะ ดูไอ้ที่ดินก่อนเนาะ อ่าก็จะเป็นแบบลักษณะเป็นสี่เหลี่ยมใช่ไหมคะ สี่เหลี่ยมแล้วก็ยาวไปข้างหลังเลย ก็แบ่งแบ่งเป็นแปลงหน้าเนี่ย แปลงที่ห้าที่หกนะคะ แล้วก็แปลงที่เจ็ด แปลงที่ห้าเนี่ยจะจะร้อยยี่สิบตารางวา แปลงที่หกร้อยยี่สิบวา แล้วก็แปลงที่เจ็ดก็จะเป็นสองร้อยสี่สิบวา แล้วก็จะมีถนนตรงกลางที่เชื่อมต่อระหว่างถนนสาธารณะด้านขวามือสุดใช่ไหมคะ ก็มีถนนทางเข้าตรงกลาง แล้วก็จะมีฝั่งอีกฝั่งหนึ่งที่ฝั่งตรงข้ามกับแปลงตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นแปลงละหนึ่งร้อยยี่สิบตารางวานะคะ มีทั้งหมดสี่แปลงด้วยกันนะคะ แล้วก็แบ่งเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ลูกค้าเนี่ยที่สนใจต้องการเป็นเจ้าของนะคะ จับจองได้เลย พร้อมโอนนะคะ เดี๋ยวตอนนี้แบบต้องเดินทางก่อน <laughs> เพราะว่ามืดแล้ว ค่อนข้างมืดเนี่ยค่ะ รอชมคลิปนะคะ อันนี้คือถ่ายให้เป็นแบบน้ำจิ้มก่อนสำหรับลูกค้าที่แบบมองหาที่ดินเขาเรียกว่าอะไรนะ ที่ดินปลูกบ้านของเอ่ออำเภอด่านขุนทดนะคะ ตรงนี้แนะนำเลยนะคะว่าทำเลดีบรรยากาศดีติดถนนสาธารณะนะคะ ราคาถูก แล้วก็พื้นที่แบบกำลังพอดีเลยอะค่ะ หนึ่งร้อยยี่สิบ ตารางวาถึง สองร้อยสี่สิบ ตารางวานะคะ แต่หากทุกท่านเนี่ยที่ต้องการพื้นที่เยอะกว่านี้ใช่ไหมคะ ก็สามารถซื้อแบบหลายๆแปลงก็ได้ที่ติดกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ โอเค นี่ก็จะเป็นถนนสาธารณะนะคะทุกคน ก็จะประมาณนี้เนาะ มืดแล้ว อันนี้ก็จะมืดแล้วนะคะ อ่า มาเก็บของนิดนึงนะคะทุกคน เอาไว้ร่วง มาเก็บของนิดนึง อ่า แล้วก็เดี๋ยวเราจะกลับกันแล้วนะคะ ตอนนี้ก็มาให้ดูตอนคืนเลยแล้วกัน มืดละ โอเค ขึ้นรถก่อน เดี๋ยวเรากำลังจะออกจากโครงการที่ดินแบ่งขายแล้วนะคะทุกคน อ่า นี่นะคะ ที่ดินแบ่งขายจะอยู่ฝั่งซ้ายมือ ตรงนี้ เอ่อ ด้านเนี้ย ด้านตรงข้างหน้าเนี้ย อันนี้จะเป็นถนนสาธารณะนะคะ เดี๋ยวเราจะออกไปพร้อมกันนะคะว่าถนนสาธารณะเนี่ย เอ่อ ถนนสาธารณะตรงเนี้ย ตรงหน้าที่ดินนะคะ ห่างจากถนนใหญ่ประมาณกี่กิโล หรือว่ากี่ร้อยเมตรนะคะ ถนนสาธารณะนะคะ แล้วก็ซ้ายมือก็เข้าที่ดินได้เลย แล้วก็จะเป็นแบบที่ดินแบ่งขาย มีทั้งหมดเจ็ดแปลง ที่ตำบลด่าน เอ่อ ตำบลด่านนอก อำเภอด่านขุนทด จังหวัดนครราชสีมานะคะ บรรยากาศก็จะประมาณนี้ ก็จะมีเพื่อนบ้านนะคะ นู่นเลยเห็นไหมคะ ตรงนั้นเขาก็มีไฟฟ้าพอดีเลย ห่างแค่ร้อยเมตร ถ้าเราต้องการที่จะปลูกบ้านเราก็ขอต่อไฟฟ้าเข้ามาได้เลยตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเรากำลังจะออกไปข้างนอกแล้วนะคะ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะคะว่าห่างจากถนนใหญ่กี่ร้อยเมตรนะคะสำหรับที่ดินแปลงนี้ โอเค เราเดินทางตาม จี พี เอส นะคะทุกท่าน อันนี้แบบมาจากโนนไทยนะ อ่า ตรงไปเลย แบบจะกลับโนนไทยก็จะใช้เวลาประมาณสัก สี่สิบ นาทีโดยประมาณนะคะ อันนี้เดี๋ยวเราตรงออกจากที่ดินนะคะ แล้วก็ออกสู่ถนนใหญ่เลยนะคะ เส้นทางที่เรามาจากโนนไทยเขาเรียกว่าถนน เอ่อ โคกกว่าหนองสวงนะคะ คือเส้นด่านขุนทดนั่นเอง ตรงไปเลยนะคะ เดี๋ยวเราออกไปพร้อมๆกันอ่านมาถ่ายให้ดูนิดนึงนี่นะคะ มองเห็นไหมเอ่ย อันนี้เป็นนู่นนะคะ ร้อยเมตรเนี่ยเป็นแปลงที่ดินทางเข้าเข้าไปเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นทุ่งนาของคนอื่นนะเห็นไหม เพื่อนๆเห็นไฟไหม นิดเดียวเอง อ่า นั่นน่ะเขามีไฟฟ้านะ ห่างจากที่ดินเราน่าจะร้อยสองร้อยเมตรอะ นิดเดียวนะคะ คือไม่ได้อยู่ไกลเลยค่ะ นี่ค่ะ ที่ดินเราอยู่ตรงนี้ อ่า แล้วก็เดี๋ยวเราตรงไปนะคะ ทางก็เป็นถนนไม่แฉะนะคะทุกคน เป็น เป็นถนนที่สามารถแบบสัญจรได้สะดวกสบายนะคะ แล้วก็เป็นถนนสาธารณะ อนาคตเนี่ยเขาอาจจะทำถนนคอนกรีตก็ได้ ตรงนี้จะมีที่ดินให้เลือกทั้งหมด เจ็ด แปลงด้วยกัน เนื้อที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ ตารางวา จนถึง สองร้อยสี่สิบ ตารางวานะคะ ตั้งอยู่ที่ระหว่างหมู่บ้านหัวบ่อกับหมู่บ้านละเลิงพิมานนะคะ จะแบบใกล้ๆกันนะคะ ก็เชื่อมต่อประมาณนี้เนาะ อ่า นี่ทาง ทางออกนะ ทางออกหรือว่าทางเข้ามาจากถนนใหญ่อะค่ะ ตอนนี้เดี๋ยวเรากำลังออกไปแล้ว เราจะออกจากตรงนี้ แล้วก็มุ่งสู่ถนนใหญ่เนี่ยนิดเดียวนะ นี่แมมถ่าย สีขาวๆ สีขาวๆเป็นแสงไฟเนาะของเพื่อนบ้านที่อยู่ใกล้ๆกับเรา นะคะ นั่นหมายความว่า เราไม่ได้อยู่เปล่าเปลี่ยว <laughs> เราไม่ได้อยู่เปล่าเปลี่ยวเดียวดายนะคะ มีเพื่อนบ้านอยู่ใกล้ๆนะคะ ประมาณสัก ร้อยสองร้อย เมตรน่าจะได้ ก็ที่ดินของเขาว่าติดกับของเราเลยนะคะ อ่า ตรงนี้ ตรงนี้เป็นแบบพื้นที่ค่อนข้างกว้างแล้ว อู้ ที่ดินเขาเยอะมากเลยนะ เขาล้อมรั้วลวดหนามเอาไว้นะคะ เขาเยอะมากๆเลย อืม นี่ค่ะ ก็จะมีเป็นบ่อน้ำเป็นอะไรด้วย นี่เดี๋ยวเราดูว่าเราออกจากถนนใหญ่นานหรือเปล่าเนาะ เมื่อกี้แบบว่า เอ่อ นี่ก็จะเป็นอะไรพี่แนทเขาเรียกหินคลุกใช่ไหมคะ ตรงนี้จะเป็นหินคลุกแล้ว นะคะ ถนนดีค่ะ ถนนดี เอ่อ จะบอกว่าคลิปก่อนหน้านี้ที่แหม่มถ่ายไปนะคะ ที่เป็นไลฟ์รอบแรกเนี่ย ตรงนั้นเนี่ยพอดี จี พี เอส พาไปอีกทางหนึ่งนะคะ จริงๆจะต้องมาทางนี้ต้องขอแก้ข่าวนิดนึง แต่ว่าก็อยู่ไม่ไกลกันค่ะ ก็จะมีเสาไฟฟ้านู่นนะคะ อยู่ตรงนั้น อันนี้คือเสาไฟฟ้าเนาะ แล้วก็ออกไปทางไหนดี อ่า นี่ค่ะ ออกไปทางนี้หรือเปล่า นี่ก็บ้านคนอีกแล้ว นี่นะคะ บ้านคนมีไฟฟ้าเนี่ยสะดวกสบายอยู่ใกล้ๆเรานะคะ อ๋อ นี่ไงเข้ามานิดเดียวเองถนนใหญ่ ใช่ ใกล้นิดเดียวอย่างเงี้ย เมื่อกี้เราไปไปเข้าอีกทางหนึ่ง จี พี เอส พาไปนะคะ เนี่ย เนี่ยถึงถนนใหญ่ละ น่าจะประมาณสัก บอกว่าน่าจะ สามร้อยสี่ร้อย เมตรนะ โดยประมาณ อันนี้ก็เป็นถนนใหญ่แล้วนะคะทุกคน โอเค เดี๋ยวเราจะเดินทางกลับที่โนนไทยแล้วนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปไป ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ กดติดตามช่องของ เอ่อ เอ็น ดับเบิลยู Real Estate เจ็ดแปด เยอะๆเลยนะคะ สวัสดีค่ะ